ไม่ครับจะอินเทอร์เน็ตก็ได้ฮะ อ๋อถ้าเกิดจะใช้งานจริงอย่างนั้นนะเราก็ตั้งเป็น DHCP ได้ไงครับเพราะว่าแต่ที่เราตั้งเป็น static IP ตรงเนี้ยเพราะว่าเราใช้ต่อกัน2เครื่องและใช้สาย cross แต่ในชีวิตจริงในกล่องเนี้ย เราสามารถที่จะ ตั้งตรงเนี้ยใช้ DHCP ได้ พอเป็น DHCP ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า IP ของเราคืออะไรซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องที่คนใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนต้องทำและคนส่วนใหญ่ทำยังไงก็ใช้ DYN DNS ใช่ไหมฮะเพื่อชี้มาถ้าเราไม่มี Fix IP ผมอธิบายถูกใช่ไหม
ส่วนใหญ่เราจะอยู่ไว้ใน เราเตอร์อยู่แล้วเราเตอร์ที่มาจาก internet provider นะครับ ซึ่ง IP เขาเก็บไว้เป็นแล้วทีนี้เราก็ปิดเราเตอร์เราครับว่าถ้ามีคนเข้าเราเตอร์เราพอร์ต80ก็พอยมาที่ IP ของเครื่องนี้ครับ ก็จะ
อันนั้นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า port forwarding นะครับ ซึ่งคนที่ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือจะทำเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เว็บเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว FTP server หรือจะอะไรเซิร์ฟเวอร์ก็แล้วแต่ก็จะใช้เทคนิค port forwarding เนี่ยครับ เราเตอร์ ADSL ที่เราใช้ส่วนใหญ่ ก็ทำได้แล้วก็เราก็แค่ไปสมัคร DYN DNS ค่าใช้จ่ายก็ตกเดือนหนึ่งประมาณไม่ใช่เดือนปีหนึ่งประมาณ400 บาทมั้ง ครับแล้วเขาก็จะจ่าย Fix IP มาให้เรา ได้ไม่ใช่ Fix IP เป็น IP ที่ track ได้ เราแค่บอกว่าเรา domain name อะไรนะครับ ก็มีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
อันนี้ มันไม่จำเพราะว่าเราไม่ได้รันเก็บไว้ใน มันก็จะเป็นที่ตัวไม่จำ ถ้าสมมติ config ทุกอย่างที่เราทำขึ้นก่อน คุณก็ออกมาหมดเราแค่ใส่รหัสตลอดนะ
ไม่อะครับมันหมายถึง ส่วนไหนที่ไม่จำโปรแกรมเหรอครับ
ส่วนที่ผมเซตเนี่ยเราเซตหน้า เราเซตเรียบร้อยแล้ว ข้อความแต่ละบรรทัดบรรทัดครับ ทีนี้พอเราเซตปั๊บมันออกมาทีคือ real time แต่ถ้าคลิกสวิตช์เนี่ย real time เพราะอะไรคลิกสวิตช์พวกนี้มัน real time แค่ไหน เรากดเนี่ยแล้วมันขึ้นออนไลน์ทันทีไหม
อ๋อไม่เลยครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันจริงๆก็ขอบคุณที่ถามคำถามนี้ ถามว่า ทำไมเนี่ยเราถึงได้มาทำในสิ่งที่เราทำตรงนี้เพราะเรามองว่า ในการ control แบบ real time ยังไงไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ค่อนข้างเก่ง ถ้าใครจะใช้ Linux หรืออะไรจะต้องแบบเจาะลึกในเรื่องของ real time OS ถ้าจะทำแบบ real time control นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองภาพว่าเทคโนโลยีตอนนี้ถ้าจะควบคุมอะไรผ่านเว็บ มันแบ่งเป็นสองส่วน real time control กับผ่านเว็บ เรามองว่าเว็บมันคือแค่ user interface UI graphical user interface หรืออะไรก็แต่ ที่ให้เราเข้าไปตั้ง set point ได้ เท่านั้นเองการรายงานสถานะ แต่ control loop จริงๆ ที่เป็น real time control ที่ต้องเป็น robust control algorithm หรืออะไรก็แล้วแต่ ยังจะต้องอยู่ใน microcontroller อยู่ งั้นส่วนที่เราทำวิจัยกันขึ้นมาแล้วมาเสริมกันก็คือ ถ้ามองภาพง่ายๆก็คือ real time control microcontroller ทำได้เก่งอยู่แล้ว แต่จะ interface จะ monitor เข้าถึงข้อมูลยังไงผ่านเว็บ งั้นเราจะไม่เคยมองว่าจะใช้เว็บมาเป็น real time control
ใช้ตั้ง set point ได้
พูดง่ายๆใช้ให้ตัวมันเองทำงานใน background
ใช่ที่เราโปรแกรมไว้
ว่าเว็บเนี่ยจะเป็นมอนิเตอร์ดูว่ามันทำงานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ concept ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราไม่สามารถจะ ควบคุม traffic หรืออะไรได้เลย ถ้าเว็บล่มทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าผมมองอย่างนี้กันถ้าสมมติว่าตัวนี้มันเป็นแบบสองอย่างนะครับถ้าเว็บมันสามารถไปควบคุม real time ได้ด้วยมันสามารถ
อ๋อ มันทำได้ไงฮะ แต่เราต้องเอา real time ไปอยู่ในไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ควบคุม real time แยกกัน ส่วนของ interface ก็คืออ่าน ถ้ามาอยู่เดียวตัวเดียวกันมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ Linux หรือใครเจอไงครับ ถ้าผมคิดว่าถ้าไปดูกันจริง ๆ อ่ะ ถ้าคนที่เขาต้องการความเชื่อถือได้ใน real time control จริง ๆ เขาจะไม่เอาอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ real time มาใส่เพื่อให้เกิดความไม่แน่นอนไง
สั่งอะไรง่ายๆได้ครับ เช่นเปิดไฟบ้านตอนคืนเวลาเปิดไฟ อะไรที่เรา
แต่ว่าตัวนี้มัน สามารถทำในเรื่องอะไรได้
ได้ ได้
ครับ ให้คุณนาวีตอบดีกว่าครับ คำถามคือ performance ขนาดไหน เวลา query อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆมันจะมี
<coughs>
เหมือน
อ๋อไม่ใช่ครับคือมันจะมีความเร็วช้าอยู่ด้วยครับตอนนี้เนี่ยมันมีความช้าอยู่ตรงที่ SD card เพราะว่ามันเป็น SD card ที่สเปคต่ำมันผมใช้อยู่นะ SD card ถูกๆ 2 meg เนี่ยครับ speed มันต่ำมาก แล้วก็ไอตัวบอร์ดเนี่ยก็เขียนอ่านที่ความเร็วค่อนข้างช้านะครับเพราะเนี่ยเวลาเราสั่ง insert เข้าไป1 row เนี่ยครับ กว่าจะตอบกลับมาว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยประมาณบางทีก็ 150 millisec อย่างเร็วๆนะครับก็คือต่อแรงกันอยู่ในวงแรงเดียวกันถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยมันคือ300 millisec แล้วทีถ้า วง Wi-Fi มันเป็นใหญ่ขึ้นครับมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็500 millisec ต่อตอน span เนี่ยก็จะ response กลับมา ส่วนทั้งเรียกแล้วก็ทั้ง เขียนลงไปเรียกอ่านขึ้นมาก็ใช้เวลาพอครับ อัปโหลดเว็บไซต์อ๋อ มี อาจารย์ เวลาเปิดหน้าก็ใช้ได้หน้าอัปโหลดที่อยู่ในหน้า main อยู่แล้ว
หมายถึงจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์เหรอครับ
ที่เข้าหน้าตัวอย่างก็ได้ 40แล้วก็อัปโหลดอยู่ด้านล่างนะครับ อัปโหลดไฟล์เลยคลิก choose file แล้วกดปุ่มอัปโหลดก็วิ่งขึ้นไปไฟล์ก็จะไปลงไว้ใน SD card ตัวที่เป็นบอร์ดสีขาวนะครับ ถ้าอยากจะอัปโหลดเยอะๆก็ถอด SD card มาใส่คอมแล้วก็ก๊อปไฟล์ใส่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เขียน HTML ใส่ไว้ในตัวเครื่อง อ๋อ ได้ครับก็คือเขียน HTML เองขึ้นมา โดยที่ไม่เป็นหน้าของ default อันนี้ได้ครับ แล้วก็มาใส่อัปโหลดที่ใช้ฟอร์มที่ทำได้ครับไฟล์เดียวก็เป็น
ตอนนี้
refresh ก็เป็นไฟล์
วิธีเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันฮะเพราะว่า เวลาเราใช้กล่องเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ ไอ้กล่องเว็บเซิร์ฟเวอร์มันจะไป generate หน้าตัว test ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เป็น plain ใช่ไหมครับ แต่ว่าโปรแกรมของเว็บเซิร์ฟเวอร์มันถูกเขียนไว้ว่าถ้ามีไฟล์ที่ชื่อ index.html อยู่ใน SD card ของบอร์ด F4 Connect เนี่ยมันจะใช้อันนั้นแทน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือถ้าอยากได้เว็บไซต์อย่างอื่น ตามใจเราเราก็เขียน HTML แล้วก็ใช้หน้าอัปโหลดเมื่อกี้อัปโหลดขึ้น SD card เริ่มต้นด้วย index.html เสร็จแล้วเราจะไปไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เราจะเขียนเว็บแล้วฮะ แต่ว่าที่มันต้องมีหน้า นี้ไว้ให้ก่อนเพราะว่า เป็นเหมือนกับ default เริ่มต้นเพื่อการศึกษา ครับ
อ๋อได้
จริงๆอ่ะ ถ้ามีโปรเจกต์ที่นักเรียนทำ embedded เราก็อยากทำเป็น file manager เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเหมือนกับ file manager ที่ให้สามารถ drag drop อะไรได้ แต่มันต้องเขียน ในภาษา C ไงครับ เหมือนเขียน PHP อ่ะแต่เป็น C ให้ embedded ถ้ามีใครสนใจความท้าทายอยากทำเป็นโปรเจกต์จบก็ยินดีนะฮะ
อันนั้นก็ต้องเขียนเหมือนกัน
ก็ต้องเขียน FTP เหมือนกันใช่ฮะ
ก็คือต้องเอา FTP server ไปใส่ไว้ใน internet ของเราเหมือนที่เราเอาเซิร์ฟเวอร์ไปใส่ในอินเทอร์เน็ตของเรา
แต่จริงๆอยากบอกอย่างหนึ่งว่าคือเรา scope งานตัวนี้ไว้ที่ Control แล้วก็ Monitor คือยังไงยังไงมองว่าไม่มีทางที่จะเป็น complete มันจะไม่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์งั้นเราจะเหมือนกับว่าจะไม่ทำอะไรที่เรา จะเอาเทคโนโลยีที่ต้องใช้กับเว็บเซิร์ฟเวอร์มาใส่ใน Embedded ที่เป็น ARM 32 บิต แต่เราอยากจะเพิ่มฟีเจอร์ของ ARM 32 ที่มันเคยทำได้แค่ Control เนี่ย แต่เราเพิ่มฟีเจอร์ที่ให้เข้าถึงผ่านเว็บได้ มองว่าอย่างนั้นมากกว่าฮะเพราะว่าถ้าเรา จะพยายามเอาทุกอย่างที่เว็บทำได้ไปใส่ในตัวเนี้ย ค่อนข้างลำบากเพราะ resource มันจำกัดจริงๆแรมมันมีอยู่แค่ในตัวมันเองแค่128 28K นะฮะ 128K ครับ
แทนที่จะมีเว็บ default ให้เราเลือก default
ให้เราเลือกเว็บ default ของเราเองก็เราสามารถอัปโหลดไฟล์ HTML ไอ index คือเหมือนกับว่าเวลาเปิดเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วให้มี หน้าของเราเองใช่ไหมครับ ครับครับ อ๋อถ้าจะทำอย่างนั้น ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานยังไงบังคับเพราะว่าไอ้ .h ที่เรา compile build เป็น .c อันนั้นเนี่ย มันไปกับเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วเราก็มองว่าเรา เปิดช่องไว้ให้แล้วว่าถ้าอยากมีเว็บของตัวเองก็แค่เอา index.html ไปใส่ใน SD card แล้วมันก็จะไม่วิ่งมาเปิดไอ้หน้านี้อีกเลยอะฮะ
แสดงว่า
ใช่มันจะง่ายมากเลย คือตอนนี้ใครอยากเขียนเว็บหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงอ่ะ ก็แค่เขียนใส่ SD card อันนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้
ที่เรากำลังเปิดอยู่มันอยู่ในตัว F
F4
F4 ตัวอยู่ในตัวสีขาว
ใช่มันอยู่ไงฮะ แต่
มันอยู่ส่วนไหนของผมก่อน
มันอยู่ใน Memory ครับ อยู่ใน Flash Memory อยู่ใน Flash Memory ใช่ อะไรนะฮะ
ถ้าผมอัปโหลด index.html ไป Flash Memory จะถูกใช้อีกแล้ว
ถ้ามีไฟล์ index.html ในนี้ มันก็จะวิ่งมาเปิดหน้านี้แทน แล้วในไอ้ index เนี่ยก็จะไม่มีอะไร จะไม่ถูกใช้
จะให้เดี๋ยวผมนะครับ
ได้ ก็เดี๋ยว คิดว่าไม่น่ามีอะไร ในส่วนของผมแล้วนะครับ ก็ ที่ผมบรรยายเกี่ยวกับหน้าเว็บเนี่ย มันเป็น ตัวอย่างที่ basic แต่สำหรับคนที่เขียนหน้าเว็บไม่เป็น แต่อยากทำอะไรที่ซับซ้อนเนี่ย เราก็พยายามทำให้ง่ายขึ้น เดี๋ยวอาจารย์ศรีรัตน์จะมาอธิบายว่าแล้วถ้าอยากทำหน้าเว็บที่ซับซ้อน อยากจะมีกราฟ มีเกจ มีปุ่มสวยๆ โดยไม่ต้องเขียน HTML อีกเหมือนกันนะครับ เพราะ Aimagin คือคนที่ทำอะไรที่เป็นเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ก็จะให้อาจารย์ศรีรัตน์มาบอกว่ามันมี tool ตัวหนึ่งที่เราพัฒนาก็คือ W2D ย่อมาจากไวจัง Web Page Designer นะครับ ก็จะเป็น GUI สำหรับดีไซน์หน้าเว็บสำหรับมอนิเตอร์แล้วก็ control ผ่านเว็บ โดยไม่ต้องเขียน HTML ก็งั้นเดี๋ยวจากนี้ผมก็จะขอให้อาจารย์ศรีรัตน์เป็นคนบรรยายต่อนะครับ